พี่ๆที่เขาขายอ่ะเขาบอกว่าเม็ดแรกอ่ะสิบห้านาทีจะเห็นผลแพลก็จับเวลาดูเลยสิบห้านาทีแต่ของแพลแค่สิบนาทีนะคะคือเห็นผลเลย แพล ชอบกินเผ็ดชอบกินส้มตำชอบกินบุฟเฟ่คือไปร้านอาหารอะไปกินบุฟเฟ่อะต้องกินให้คุ้มถ้ากินไม่คุ้มอะไม่กลับไม่กลับบ้าน จากที่พฤติกรรมเป็นแบบนี้มีการปวดท้องท้องอืดบ้างคือมีอาการตามมาเยอะมากแล้วพอก็ไม่รู้ว่าพอเป็นอะไรมันยังอยู่ดีหน้ามืดขึ้นมาแล้วก็หายใจไม่ค่อยออกแล้วก็หายใจไม่ค่อยออกกินน้ำเปล่าก็อ้วก คือไปกินอะไรอะก็อ้วกจากที่เรากินบุฟเฟ่ได้ตลอดไปหาหมอวันนั้นอะขับรถไปแล้วหายใจไม่ออกก็เลยขับรถไปหาหมอวันนั้นอะแทบจะแทบแทบจะตายเกือบจะขับรถชนกำแพงอะเพราะว่าหายใจไม่ออกแล้วอึดอัดมากไปหาคุณหมอคุณหมอก็เลย ตรวจดู คุณหมอก็เลยบอกว่าเป็นกรดไหลย้อนพอเป็นกรดไหลย้อนระยะที่สามคุณหมอก็ให้ยามาให้ยาลดกรดให้กาวิสคอนมาให้ยาปวดท้องเกร็งมาให้ยาระบายมากินไปช่วงแรกอาทิตย์หนึ่งหายแต่พอหลังสองอาทิตย์สามอาทิตย์กลับมาเป็นเหมือนเดิมเคยสอบถามพี่ๆคนที่เขาเป็นกรดไหลย้อนเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เป็นกลับมาเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เป็นกลับมาจนกลายเป็นโรคแพนิคบางคนเขาก็เป็นโรคแพนิค ไม่ได้แล้วแหละ มันต้องหาวิธีรักษาแหละไปรู้จัก ผลิตภัณฑ์ฮาชิ จี อาร์ ดี หนึ่งเม็ดแรกพี่ๆคนที่เขาขายอ่ะเขาเคลมมาเลยว่าสิบห้านาที เขาจะเห็นผลอืมเขาก็ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกก็เลย ทานดูแล้วก็จับเวลาดู จริงๆมันไม่ใช่แค่สิบห้านาทีนะคะมันแค่สิบนาทีแพลเห็นผลเลยเห็นผลยังไง คือกินลงมาแล้วแบบมันเย็นตั้งแต่ลำคอจนถึงท้อง แล้วพอก็รู้สึกดีแล้วก็แอบผายลม แล้วก็มีการเลอบ้างหลังจากนั้นนะแพลก็รู้เลยว่ามันมันน่าจะ work มันน่าจะดีแพลก็เลยทานติดต่อกันหนึ่งอาทิตย์ก็คือแพลทานอ่าวันละสองเม็ด คือแพลอะไม่อ้วกเลยจากที่เราอ่าแสบร้อนขึ้นมาแบบถึง หน้าอกอะมันก็ไม่ไม่มีอาการแบบนั้นมาเลยพอหนึ่งอาทิตย์แพลก็กินวันละหนึ่งเม็ดเดือนที่สองอะแพลก็เลยแอบหยุดไปหนึ่งอาทิตย์ แต่คือการที่แพลแอบหยุดไปอะแพลก็มีไปทานพวกส้มตำทานบุฟเฟ่ทานนู่นนี่นั่นอยู่ก็เลยไม่เอาดีกว่ากลัวกลัวจะกลับกลัวจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็เลย ทานต่อเนื่องจนยาวๆไปถึงแบบสองเดือนเลยแล้วก็แพลก็ทานมาเรื่อยๆตอนนี้ไม่มีอาการเลยค่ะคือดีมากๆอยากจะให้ทุกคนได้ลองนะคะใครที่เป็นกรดไหลย้อนอ่าอยากจะให้ลองฮาชิ จี อาร์ ดี ค่ะ